สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม TrainerVic ครับ
ผม Barbell ลูก TrainerVic ครับ
ครับผมคลิปนี้เป็นซีรีส์เท่าไหร่ลูก
ซีรีส์ที่สาม
ครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่
ท้องลำตัวครับ
ครับผมก็ หกท่านะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกาครับ
เสียเวลา
<laughs> แล้วเราจะได้พับกบ
พบกับ
<laughs> หกท่าเราลุยกันเลยครับผมพร้อมครับผมเอ๊บเริ่ม
พร้อมครับ
โอเคครับผม ในท่าแรกครับเราจะบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับผมเป็นท่า up row ครับผมยืนแบบนี้นะครับปกติเอาดัมเบลขึ้นมาประมาณหน้าอกครับผม ประมาณนี้ข้อศอกยกนะครับแล้วก็ลงพร้อมไหมครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งครับผมเริ่มครับเอ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับและต่อไปเราจะบริหารในส่วนของท่า shoulder raise นะครับผมบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างข้อศอกงอหน่อยนะครับผมพร้อมหนึ่งสองสามสิบครั้งครับเอ๊บ หนึ่ง สอง สามดัมเบลมาเจอกันข้างหน้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเรียบร้อยครับผม ครับต่อไปจะไปหาในส่วนของเอวด้านข้าง side bend นะครับผมหยิบดัมเบลมานะครับหนึ่งอันนะครับน้ำหนักที่หนักนะครับผมจากนั้นนะครับมือจับหูนะครับเอวไปด้านข้าง แล้วพับตัวขึ้นมางอต่ององอตัวนิดหน่อยนะครับผมพร้อมนะครับผมทำทั้งหมดสิบครั้งครับผม โอเคเริ่มเอ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจะได้เปลี่ยนแขนเปลี่ยนข้างครับผมมือจับหูครับผมพร้อมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคว่าง จะเป็นท่าบริหารในส่วนของท้องครับผม ท่าต่อไปครับผมจะเป็นท่าบนตูมบาลนะครับผมนอนหงายอย่างนี้ครับผมขาตรงแขนเหนือศีรษะไป นะครับยกขาขึ้นมายกหัวขึ้นมาด้วยแล้วก็ลง พร้อมนะครับผมเราทั้งหมดสิบครั้งหนึ่งสามเอ๊บเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมากครับผม ต่อไปเป็นท่าแพงครับผม แพงแบบขาหนึ่งขายกขึ้นนะครับค้างไว้ยี่สิบวิ นะครับผมพร้อมครับผมลำตัวทำอย่างนี้ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเปลี่ยนข้างครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอเค ครับผมเป็นไงบ้างครับกับซีรีส์สามนะครับ เวลาทำนะครับผมคุณสามารถที่จะเพิ่มจำนวนน้ำหนัก ที่คุณถือได้กับจำนวนครั้งที่คุณทำได้นะครับผมเพิ่มได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกลับไปทำซ้ำอีก หนึ่งถึงสอง รอบนะครับผมดังนั้นครับผมวันนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนคงจะ เริ่มร่างกายเริ่มฟิตแล้วกับซีรีส์สามนะครับแล้วเดี๋ยวเราติดตามยังไงลูกต่อไปเจอกัน
ซีรีส์สี่ครับ
ซีรีส์สี่นะครับว่าจะมีท่าอะไรบ้าง ออกกำลังกายให้ครบกับเราหก หกซีรีส์เลยครับรับรองครับคุณคุณจะ firm แน่นอนครับผมเจอกันที่
ซีรีส์สี่
ครับผม